พี่น้องพามาเลาะเบิ่งบักเขือมื้อนี้ บ่ทันได้พอได้ตัดอยู่ครับ บ่ทันสุก แดงบ่ทันเต็มที่ โอ้ พี่ พวงนี่แหม คักแท้ หน่วยใหญ่แท้ มื้อนี้ก็มาตัดแหนงครับ มาตัดแหนงแล้วก็ตัดยอด ยอดสุดท้ายมันครับ ตัดแล้วก็แต่งหมาก ห้าหกห้าหก บ่แต่งบ่ได้ครับช่วงนี้ สุกยากครับ ตัดยอดออก บ่ซั้นนี่ก็ขึ้นไปเรื่อยครับจั่งซี้ ยอดจั่งซี้ ตัดถิ้มครับ เร่งให้มันสุกครับ ป๊าด คันมันสุกนี่บ่ทนเอาเดะพี่น้องนี่ คันเป็นหน้าแล้งนี่ตัดบ่ทันเลยครับนี่ หน้าหนาวมันอยากสิสุกยากแหน่ พู้นน่ะ ไอ้ป่าข้างข้างก็ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งว่าสิพอได้พันยอดรึยังครับ ป่าข้างข้างกัน ใช้รถนี่ครับ ขึ้นตัดยอด บ่ซั้นบ่ถึงครับ ยู้ไปนำร่องนี่ล่ะครับ พี่น้อง โอ้ หนาวหนาวหนาว ปีนี้บักเขือป่านี้ดกครับ คือปะ บ่คือปีที่แล้ว ปีที่แล้วบ่ดกปานนี้ หน่วยน้อยน้อยหนึ่งปีที่แล้ว ปีนี้ดกคัก แต่หน่วยใหญ่ใหญ่พู้นน่ะครับ สิบ่ได้ตัดง่ายดอกผมว่าพู้นล่ะ สิบ่อีกอาทิตย์กว่าพู้นว่าสิได้มาตัดผมว่านี่ ทันสุกอยู่